ช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วครับสำหรับรายการ The Player ช่วงนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของเขาในเรื่องราวของเทคนิคการเป็นนักฟุตบอลที่ดีจากแขกรับเชิญของเราครับซึ่งน้องๆหนูๆสามารถเอาไปพัฒนาขีดความสามารถได้ในอนาคตและพัฒนาตัวเองกับการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
การเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลที่ดี หนึ่งเราใจรักมันแน่นอนนะครับเพราะทุกคนที่จะก้าวขึ้นมาแล้วอีกระดับหนึ่งมันต้องมีใจรักกันทุกคน แต่ว่า ถ้ามีใจรักอย่างเดียวมันก็คงจะไม่พอมันต้องมีระเบียบ วินัย การเชื่อฟังโค้ชและความรับผิดชอบ แล้วก็อยู่ในกฎในระเบียบ ของทีมมันถึงจะไปด้วยกันได้ครับสำหรับความสำเร็จในการเล่นซึ่งฟุตบอลเนี่ยมันก็เป็นทีมเวิร์ก ซึ่งจริงๆแล้วครับการเล่นกองหน้ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับเพื่อนร่วมทีมด้วยถ้าเรามี เพื่อนร่วมทีมที่เล่นด้วยกันมานานแล้วก็รู้ใจเข้าขาเนี่ย มันจะเป็นตัวช่วย แล้วก็เป็นส่วนสำคัญในการที่เราจะมีโอกาสได้ทำประตู ได้พาทีมสู่ความสำเร็จ ซึ่งถ้าลำพังตัวเองแล้ว มันก็คงยากที่จะพาทีมไปสู่ความสำเร็จเพราะว่าส่วนใหญ่ทีมที่ ได้ขึ้นมาระดับ ที่ประสบผลสำเร็จนะครับส่วนใหญ่มันจะ เป็นความร่วมมือกันระหว่างผู้เล่นโดยเฉพาะถ้าเรามีแดนหน้าที่เราเล่นกันมานานเข้าขากันเนี่ย ผมว่ามันเป็นตัวช่วยได้เยอะถ้าเราได้ศึกษาวิธีการเล่นของคู่ต่อสู้ ถ้าเราเล่นกองหน้าเราก็ต้องดูกองหลังเขาว่ากองหลังเขาเนี่ย มันจะมีจุดอ่อนตรงไหนบ้างอย่าง เขา โหม่งไม่ดีหรือโหม่งช้า หรือสกัดบอลไม่ดี เราก็ นำมา ดูว่าข้อบกพร่องเขายังไงเราก็มีโอกาสที่จะใช้ในทีมเวิร์กของเรา ไป ให้ได้เปรียบเขาในจุดนั้นน่าจะทำได้ดีครับ เพราะลำพังความสามารถคนเดียวที่จะทำประตูเนี่ย ต่อให้เรา มีวิธีการยิงประตูที่ดีขนาดไหนหรือเก่งยังไง มันก็คงจะประสบความสำเร็จยากครับในส่วนที่ถนัดมากกว่าครับ ก็ไม่ใช่ว่าเก่งแต่ว่าที่เราถนัดก็น่าจะเป็นการครองบอลการพักบอลเก็บบอล แล้วก็การโหม่งบอลทำทางให้เพื่อนอะไรพวกนี้ครับจะเป็นสิ่งที่เรา ถนัดหรือ อาจจะเป็นเพราะ ที่เราได้ร่วมมือร่วมงานกับโค้ชหลายๆคนมาแล้วถูกถ่ายทอดถูกสอนมาแล้วเรา ได้เรียนรู้เราได้ปฏิบัติทำให้เรา เรามีประสบการณ์มันก็ ทำให้ เรา ปฏิบัติขึ้นมาโดยที่เราแบบอาจจะไม่รู้ตัวเพราะว่าโค้ชแต่ละคนเขาจะปลูกฝัง ให้นักเตะแต่ละคนในมุมมองต่างกัน ทีนี้ถ้าเราเอามาปฏิบัติได้มันก็เกิดประโยชน์กับเรากับทีมก็อาจจะเป็นสรีระด้วยมั้งครับเพราะว่ารูปร่างค่อนข้างจะผอมสูงก็ ถ้าเราเป็นคนหาจังหวะ ที่จะทำประตูด้วยการโหม่ง เราก็ต้อง มีสปริงข้อเท้า แล้วก็จังหวะเทค เราต้องขึ้นก่อนคู่ต่อสู้เสมอ เพราะว่าถ้าเราขึ้นทีหลังเนี่ยโอกาสที่เราศีรษะเราจะโดนบอลเนี่ยมันมีน้อยมากเพราะว่าเขาแท็กนิดนึงเราก็ จะเสียหลัก ศีรษะเราจะไม่สามารถโหม่งบอลได้แต่ถ้าเรา ชิงขึ้นก่อนเนี่ยถึงเราทำประตูไม่ได้แต่เรามีโอกาส โหม่งทำทางให้เพื่อนทำประตูต่อได้ที่โหม่งส่วนใหญ่ ถ้า เราหาจังหวะดีๆถ้าเต็มหน้าผาก มันจะดีที่สุดครับเพราะว่าทิศทางเราสามารถบังคับได้ แต่ถ้าโดนกลางศีรษะทิศทางมันจะเบาบังคับทิศทางฟุตบอลไม่ได้ไม่ว่าเราจะส่ง ต่อให้เพื่อนหรือเราจะโหม่งเข้าประตูเนี่ย ประสิทธิภาพศีรษะ ด้านหน้าผากเนี่ยจะดีกว่าครับปัจจุบันนี้ ครับโอกาสมีมากกว่าสมัยอดีตนะครับเพราะว่า ผลตอบแทนค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ อีกอย่างถ้าเรา มีความรับผิดชอบ ถ้าเรารักษาร่างกายดีถ้าเรามีระเบียบมีวินัยฝึกฝนซ้อมอยู่เสมอ ความประพฤติเรานี่อยู่ ในระเบียบในวินัยเนี้ย ก็น่าจะอยู่ได้นานนะครับเพราะว่าพูดถึงถ้า ในวัยที่กำลังเล่นบอลได้เนี่ย สมรรถภาพร่างกายมันจะย่อมการพัฒนาได้แล้วความสามารถมันก็พัฒนากันได้ครับ มันก็น่าจะมีโอกาส ที่นำไปสู่ความสำเร็จได้เยอะกว่า
นั่นก็คือเรื่องราวของพงศธรเทียบทองในวันนี้แหละครับเขาได้ถ่ายทอดบางแง่มุมให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันไปแล้วละครับเชื่อว่าน่าจะทำให้หลายคนรักฟุตบอลไทยมากขึ้น และเข้าใจในหัวอกของนักเตะมากขึ้นวันนี้ครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการ The Player ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราพงศธรเทียบทองครับอดีตนักเตะทีมชาติไทยสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่กับรายการ The Player ในวันเสาร์แล้วครับเวลา 13:30 น.ถึง 14:00 น.แล้วครับและวันอังคารครับเวลา 20:30 น.ถึง 21:00 น.วันนี้ครับผมมนชัยสุขโขและก็ทีมงานต้องลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ